สวัสดีครับพบกับผมคนเดิมเป็นหนุ่มหมวกลายนะครับผม
ครับอย่างนี้เลย
วันนี้ก็ เดี๋ยวผมพามาดูหลายๆอย่างครับหลายๆอย่างค่อนข้างเสร็จหลายๆอย่างก็ เมื่อวานก็ได้กะว่าจะได้เข้าห้องน้ำไม่ได้เข้าครับผม ได้มาเข้าวันนี้ครับ พี่เบียร์เขา
แล้วครับ
จัด
วางวางรูปวางรูปแบบ วางรูปแบบใหม่ทำรูปแบบใหม่ก็สวยครับสวย นี่ก็บรรยากาศสี่ห้าโมงครับ บรรยากาศ
แดดเปรี้ยงครับ
ก็ยังมีแดดยังมีอะไรอยู่ครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูคอกหมูครับคอกหมู
ผมมุมแดดแล้วอ้อหมู
ห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำอ่ะถามเขาด้วยเนอะใครอยากได้สูตรเดี๋ยวให้พี่เบียร์ทำให้
หมู นี่ก็ คอกหมูเดี๋ยวมีเก็บกวาดเล็กน้อยครับด้านข้าง มีเก็บกวาดมี ทดสอบสมรรถภาพแต่ละอย่างเก้าสิบครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคครับโอเค
อยู่ก็ได้ร้อย
เพราะว่า รางน้ำหมูก็ทำมาแล้วครับรางน้ำตัดท่อ พี วี ซี ไล่ไปลงบกทางนู้นนะฮะทางนู้น
ไปใกล้ๆก็สิ
แล้วก็วันนี้ก็ ห้องน้ำครับห้องน้ำก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูห้องน้ำครับมาดูห้องน้ำ ห้องน้ำบ้านๆเราครับบ้านๆเนี่ย ห้องน้ำบ้านๆทำ ดีไซน์ ก็ออกแบบมาออกแบบมาไว้ฮะออกแบบไว้แล้วก็ให้เบียร์เขาทำครับเบียร์เขาก็มาดัดแปลงดีไซน์ออกมานิดนึงก็โอเคครับ
ไป ขับตามทำได้นะไป
ถ้า นี่ฮะห้องน้ำ ถือว่าโอเคครับ
ทีเด็ด <laughs> ทีเด็ดครับปูกระเบื้องครับ
นี่ครับห้องน้ำ ปูกระเบื้องที่เบียร์จัดให้ครับนะครับฝักบัว
อยู่ข้าง
ไม่ต้องพูดถึงว่าอะไรดิ
ไม่ต้องพูดถึงครับเนี่ยครับไม่ต้องลงทุนเยอะครับฝักบัวครับ เช็คดูได้ฮะ นี่แหละครับ
เปิดน้ำหน่อยเปิดน้ำหน่อย
เด็ดฮะเด็ด
คุณน้ำลองดูหน่อยดิ
เด็ดเดี๋ยวดูน้ำมาเดี๋ยวดูน้ำ โอ้โห ได้ฮะได้ได้ได้เปียกด้วย โอเคฮะนี่ก็ถือว่า
มูลค่าก็ไปจ่ายอย่างดี
สุดยอดครับ สุดยอด
modern modern
ดูหลังคาดูหลังคาโมเดิร์น
ใช้ได้ เดี๋ยวนี่ก็สนใจติดต่อได้นะครับติดต่อได้พี่เบียร์ พี่เบียร์ทำให้
จัดเต็มครับจัดเต็มห้องน้ำงามๆเลยครับปูกระเบื้องด้วย
จัดเต็มสนใจติดต่อได้ ปูกระเบื้องด้วยทางนั้นก็ พี่ต้นครับต้นคอกหมูติดต่อได้ฮะ ติดต่อได้วางแบบวางโครงสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกหลังคาโมเดิร์นสมัยใหม่
ต่อได้
อันนี้ราคา modern ราคา
โอเคฮะโอเค
modern สมัยใหม่ครับตัวนี้ครับ
สวยครับสวย
มุงหญ้าแฝกครับ มุงหญ้าแฝก
ใครจะทำตามถูกใจ ได้เลย
เข้าห้องน้ำนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับผม วางท่อวางอะไรสุดยอดครับ
ไม่ใช่คนลื่นนะ
นี่ก็ ด้านในฮะด้านใน ไก่อะไรก็ พี่ต้นไปเก็บผักบุ้งมาฮะเก็บผักบุ้งมาให้ไก่ ด้านในนั้นนะฮะด้านในนั้น ก็ไก่ครับก็ไก่ไข่ครับ ผมกำลังจะกำลังขึ้นโครงสร้างขึ้นโครงสร้างไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะเริ่มตี กระเบื้องกับ ล้อม แล้วก็ วางตะข่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผม เป็ดก็โอเคครับเป็ด ไปเรื่อยเป็ดค่อนข้างอ้วนครับผมหัวอาหาร เน้น ต้นไม้ก็ปลูกเพิ่มครับปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆข้าวก็โอเคสวย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยว มีสัตว์มาลงเพิ่มเติมค่อนข้างโอเคค่อนข้าง ดี เดี๋ยว พี่เบียร์มีอะไรแนะนำไหมครับมีอะไรต่อไหมพี่เบียร์ไม่มีพี่ต้นมีไหมครับ ไม่มีไม่มีนะครับไม่มีวันนี้ก็เหนื่อยกันทั้งวันครับทำงานกันเหมือนเดิม ก็เดี๋ยว ไปดูข้าวแรงกันครับผมข้าวแรง นั่นนะตัวดื้ออีกตัวหนึ่งครับผม แทง สูสีกับ
ขอยิ้มใส่กล้อง
สูสีกับกระถินเลยครับ
ตัดผมใหม่
ตัดผมใหม่ยังไม่เสร็จครับแบตเตอรี่หมด
แบตหมด
ยังเป็นลายตุ๊กแกอยู่เลยครับผม
มาเลยครับ
เดี๋ยว
มื้อนี้กับข้าวแรงเฮา ต้มปลาครับต้มปลาแกงอ้อมปลาครับอ้อมปลา
เหรอ
นี่นะครับปลาปลา
ตลาดนะคุณ
เครื่องเครื่องลงหม้อแล้ว
เออ
เบิ่งได้ครับเครื่องน้ำกำลังได้ครับน้ำ
มาตลาดมา จะหาที่ไหนน่ะทำงานเนาะ
น้ำมืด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 ช่างกล้องช่างกล้องมืด
กำลังต้มปลากำลังถ่ายคลิปอยู่
วันนี้ก็ทำงานครับเหนื่อยเหนื่อยครับก็ ดามคอกหมูแล้วก็
บอของเครื่อง
ทำห้องน้ำใกล้เสร็จแล้วครับก็เดี๋ยว
ต่างหาก ครับผม
เดี๋ยว
คุณทำเบียบนะ
วันนี้ก็ข้าวแรงก็ไม่ได้กินเนื้อมาสองวันแล้วครับผม นี่ก็มีหลานๆครับมีหลานหลานมา หลานพี่ต้นก็โทรศัพท์อยู่เบียร์เบียร์ก็มาถึงก็มาช่วยลุยงานเลยครับ ตอนนั้น
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
พี่โบครับพี่โบ พี่โบก็มากินต้มปลาครับมาตุ้มมาโฮมกันครับตอนเย็น
ไม่รู้ป่ะ
เดี๋ยว
ตัวได้เปิดเนาะ
ยังไงก็เดี๋ยวช่วงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับผมช่วงใกล้จะเสร็จนะ ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็ทำงานเต็มที่ครับผมเต็มที่ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูข้างล่างครับเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยว
หายอะไรกินไข่
เดี๋ยวผมทำข้าวต่อกันครับเดี๋ยวยังไง เสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับผม
กินยาแล้วป่ะ
เร็วเลยครับผม ต้มปลาครับ
นะ
มาเด้อกินข้าวครับผม <laughs> เบิ้งเบิ้งคนถ่ายกินครับเบิ้ง
กำลังจะกินข้าวต้มปลา
<laughs> มื้อนี้กินข้าวดึกครับ
ยังถ่ายกินต้มปลานะแซมอยู่
แซ่บครับ
ถ่ายคลิปอยู่
มันสร้างเบียร์โทรศัพท์อยู่ครับผม
ปลานิ่น
คุณนะอุ้ย
ใกล้ๆใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยเออ
ไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนครับผม
เอาละพยาธิดิ้นแล้ว
ของมันมีอยู่แล้วครับ ผักมีแล้วครับ ผักเตรียมพร้อม ผักน้ำพริก นี่ให้พี่ต้นรับไปครับ เดี๋ยวยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อน
ตะไคร้ไม่มีก็สับขา
ไม่กล้ากินโชว์ครับ อยากอายครับผม
สับขาเลย
<laughs> ยังไงผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ